มนุษย์เรานั้นมีความแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ๆ เราเรียนรู้ที่จะสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ รู้จักการสร้างอาวุธสำหรับใช้ล่าสัตว์ รู้จักสร้างถ้วยชามเพื่อใช้เก็บอาหาร รู้จักจุดไฟ และรู้จักห่มหนังสัตว์เพื่อให้ความอบอุ่นในยามค่ำคืน และนั่นเองครับ คือจุดเริ่มต้นในความแตกต่างระหว่างมนุษย์เรากับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ครับ
สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนเห็นไหมครับว่า การก้าวกระโดดของวิวัฒนาการนั้น ได้เกิดขึ้นอีกหลายครั้ง และทุกๆ ครั้งสังคมโลกที่เราอยู่อาศัยก็มักจะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเสมอ และก็ไม่มีครั้งไหนที่เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการค้นพบปฏิกิริยานิวเคลียร์ เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งไม่น้อยเลยล่ะครับ นักเรียนครับ ครูว่าก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนดีกว่า ว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์คืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร ปฏิกิริยานิวเคลียร์เป็นกระบวนการหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของนิวเคลียสของอะตอม ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง หรือเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานของนิวเคลียส พูดให้ง่ายขึ้นก็คือ กระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับแก่นของอะตอม อะตอมประกอบด้วยอิเล็กตรอนและนิวเคลียสที่ดึงดูดกันด้วยอันตรกริยาแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนนิวเคลียสประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนที่ดึงดูดกันด้วยอันตรกริยาแบบแรง ปฏิกิริยานิวเคลียร์อาจจะทำให้โปรตอนและนิวตรอนในนิวเคลียสเพิ่มขึ้นหรือลดลง ผลที่ได้จากปฏิกิริยาดังกล่าว อาจทำให้เกิดพลังงานขึ้น ปรากฏการณ์ดังกล่าวจะอยู่ภายใต้กฎการอนุรักษ์เรื่องโมเมนตัมเชิงเส้น โมเมนตัมเชิงมุม เลขอะตอมหรือประจุ เลขมวลหรือจำนวนนิวคลีออน และมวลกับพลังงาน ในการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของนิวเคลียส นิวเคลียสอาจกลายเป็นนิวเคลียสใหม่กับอนุภาคแอลฟา หรือเป็นนิวเคลียสใหม่กับอนุภาคบีตาและนิวทริโน หรือเป็นนิวเคลียสเดิมในสถานะพื้น หรือสถานะกระตุ้นกับรังสีแกมมาหรือโฟตอนได้ ซึ่งกระบวนการที่นิวเคลียสเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบหรือระดับพลังงานนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์นั่นเองครับ การเขียนสมการของปฏิกิริยานิวเคลียร์เบื้องต้น นิวเคลียสของธาตุ X ถูกอนุภาค A เคลื่อนที่เข้าชนเกิดเป็นนิวเคลียส Y และอนุภาค B เขียนเริ่มต้นสมการได้เป็น หรือเขียนอีกอย่างได้เป็น การเขียนสมการของปฏิกิริยานิวเคลียร์ให้ครบถ้วนและสมบูรณ์ ในทุกสมการปฏิกิริยานิวเคลียร์จะต้องมี 1. ผลรวมของเลขอะตอมทั้งก่อนเกิดปฏิกิริยาและหลังปฏิกิริยาต้องเท่ากัน 2. ผลรวมของเลขมวลทั้งก่อนเกิดปฏิกิริยาและหลังปฏิกิริยาต้องเท่ากัน หรือจำนวนนิวคลีออนทั้งก่อนปฏิกิริยาและหลังปฏิกิริยาต้องเท่ากัน 3. ผลรวมของมวลก่อนปฏิกิริยาและหลังปฏิกิริยา ถ้าไม่เท่ากันข้างที่น้อยกว่าจะต้องมีพลังงานในรูปพลังงานจลน์ หรือพลังงานโฟตอนที่สมมูลกันกับมวลที่หายไป ตัวอย่างของปฏิกิริยานิวเคลียร์ 1. ผลรวมของเลขอะตอมทั้งก่อนเกิดปฏิกิริยาและหลังปฏิกิริยาต้องเท่ากัน 2. ผลรวมของเลขมวลทั้งก่อนเกิดปฏิกิริยาและหลังปฏิกิริยาต้องเท่ากัน หรือจำนวนนิวคลีออนทั้งก่อนปฏิกิริยาและหลังปฏิกิริยาต้องเท่ากัน 3. ผลรวมของมวลก่อนปฏิกิริยาและหลังปฏิกิริยา ถ้าไม่เท่ากันข้างที่น้อยกว่าจะต้องมีพลังงานในรูปพลังงานจลน์ หรือพลังงานโฟตอนที่สมมูลกันกับมวลที่หายไป นักเรียนครับ เรามาต่อกันด้วยประเภทของปฏิกิริยานิวเคลียร์กันต่อเลยนะครับ สำหรับประเภทของปฏิกิริยานิวเคลียร์นั้น เราแยกออกเป็น2ชนิดคือ 1. แบบดูดกลืนพลังงานและ 2. แบบคายพลังงาน เริ่มต้นด้วยปฏิกิริยาดูดกลืนพลังงานกันก่อนเลยนะครับ ปฏิกิริยาดูดกลืนพลังงานเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่อนุภาคขนาดเล็กมีพลังงานจลน์ที่มากกว่าอย่างสัมพัทธ์กันกับผลลัพธ์ เคลื่อนที่เข้าชนนิวเคลียสที่เป็นเป้า แล้วได้ผลลัพธ์เป็นนิวเคลียสตัวใหม่กับอนุภาคขนาดเล็กตัวใหม่ที่มีพลังงานจลน์ที่น้อยกว่า ยกตัวอย่างเช่น เมื่อแทนมวลของนิวเคลียสและอนุภาคเข้าไป จะเห็นได้ว่าผลรวมของมวลก่อนปฏิกิริยาน้อยกว่าผลรวมของมวลหลังปฏิกิริยา ปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นได้ อนุภาคแอลฟาต้องมีพลังงานจลน์ 1.19 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์มากกว่าผลลัพธ์ทางขวามือของสมการ มาต่อกันด้วยปฏิกิริยาคายพลังงานครับ ปฏิกิริยาคายพลังงานเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่อนุภาคขนาดเล็กมีพลังงานจลน์น้อยกว่าอย่างสัมพัทธ์กันกับผลลัพธ์ เคลื่อนที่เข้าชนนิวเคลียสที่เป็นเป้าแล้วได้ผลลัพธ์เป็นนิวเคลียสตัวใหม่กับอนุภาคขนาดเล็กตัวใหม่ที่มีพลังงานจลน์ที่มากกว่า ตัวอย่างเช่น เมื่อแทนมวลของนิวเคลียสและอนุภาคเข้าไป จะเห็นได้ว่าผลรวมของมวลหลังปฏิกิริยาน้อยกว่าผลรวมของมวลก่อนปฏิกิริยา ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นอนุภาคแอลฟาที่ออกมามีพลังงานจลน์ 17.3 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์มากกว่าผลลัพธ์ทางซ้ายมือของสมการ นักเรียนครับเรามาต่อกันด้วยเรื่องพลังงานปฏิกิริยากับปฏิกิริยานิวเคลียร์กันเลยนะครับ ถ้าปฏิกิริยานิวเคลียร์สามารถแทนได้ด้วย โดยปกติแล้วอนุภาค A เป็นนิวเคลียส projectile และอนุภาค X เป็นนิวเคลียสเป้าหมาย ซึ่งโดยมากจะอยู่นิ่งในห้องปฏิบัติการ ถ้า projectile เป็นอนุภาคประจุ มันอาจถูกเร่งให้มีพลังงานตามต้องการได้ด้วยเครื่องเร่งอนุภาค projectile อาจจะเป็นนิวตรอนจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ อนุภาค Y เป็นนิวเคลียสผลผลิตที่หนักกว่า และ B เป็นอนุภาคที่เบากว่าที่ปรากฏออกมา พลังงานปฏิกิริยา Q จะนิยามเป็น โดยที่ mx แทนมวลของนิวเคลียสเป้าหมาย x ma แทนมวลของนิวเคลียส projectile A my แทนมวลของนิวเคลียสผลผลิต Y และ mb แทนมวลของอนุภาค b ที่เบากว่าที่ปรากฏออกมา ด้วยกฎ การอนุรักษ์มวลกับพลังงานทำให้สามารถเขียนสมการข้างต้นใหม่ได้เป็น โดยที่ EY แทนพลังงานจลน์ของนิวเคลียสผลผลิต Y EB แทนพลังงานจลน์ของอนุภาค B ที่เบากว่าที่ปรากฏออกมา EX แทนพลังงานจลน์ของนิวเคลียสเป้าหมาย X และ EA แทนพลังงานจลน์ของนิวเคลียส projectile A สมการทั้งสองจะเป็นจริงเมื่อนิวเคลียสผลผลิต Y และอนุภาค B ที่เบากว่าที่ปรากฏออกมาอยู่ในสถานะพื้นเท่านั้น ตัวอย่างของปฏิกิริยาเป็น หรือ ที่มี Q เท่ากับ 8.13 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ สมการทั้งสองข้างบนจะบอกว่าปฏิกิริยานี้ระบบสูญเสียพลังงานนิ่งและได้พลังงานจลน์ 8.13 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อเหตุการณ์ ปฏิกิริยาแบบนี้สำหรับ Q มากกว่า 0 เรียกว่าปฏิกิริยาดูดกลืนพลังงาน Q น้อยกว่า 0 เรียกว่าปฏิกิริยาคลายพลังงาน ซึ่งจะไม่ดำเนินไปถ้าไม่มีพลังงานจลน์ขั้นต่ำจำนวนหนึ่ง หรือที่เรียกว่าพลังงานขีดเริ่มเปลี่ยน ถูกนำเข้าสู่ในระบบโดย projectile นั้น มาต่อกันด้วย พลังงานยึดเหนี่ยวของนิวเคลียสกับปฏิกิริยานิวเคลียร์กันครับ นิวเคลียสแต่ละตัวมีพลังงานยึดเหนี่ยวของตัวเอง ในปฏิกิริยาคลายพลังงาน ผลรวมพลังงานยึดเหนี่ยวของนิวเคลียสหลังปฏิกิริยามีค่ามากกว่าผลรวมพลังงานยึดเหนี่ยวของนิวเคลียสก่อนปฏิกิริยา ปฏิกิริยาคลายพลังงานที่สำคัญที่กล่าวถึงต่อไป คือฟิชชันและฟิวชัน
อาจารย์ครับ แล้วฟิชชั่นกับฟิวชั่นมันคืออะไรเหรอครับ ผมคุ้นหูกับไอ้เจ้าสองคำนี้มากกว่าอีกนะครับ
ปฏิกิริยาฟิชชันและฟิวชันก็เป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ในแบบคายพลังงานที่ครูได้พูดมาก่อนหน้านี้ เอาเป็นว่าเรามาดูปฏิกิริยาฟิชชันกันก่อนแล้วนะครับ นักเรียน ปฏิกิริยาฟิชชันเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานที่เกิดจากการที่นิวเคลียสของธาตุขนาดใหญ่ที่มีเลขอะตอมมากกว่า 90 เช่นนิวเคลียสของยูเรเนียม 235 92 เกิดปฏิกิริยากับนิวตรอน N10 แล้วแตกออกเป็นสองส่วน มีขนาดเล็กลงมาแต่ใกล้เคียงกัน และได้นิวตรอนออกมารวมกันได้ 2-3 ตัว จากนิวเคลียสชิ้นส่วนทั้งสอง พร้อมกับให้พลังงานออกมา กระบวนการการแตกตัวนี้เรียกว่าฟิชชัน นิวตรอนที่ได้ออกมาทำปฏิกิริยากับนิวเคลียสของธาตุขนาดใหญ่ เช่นนิวเคลียสของยูเรเนียม 235 92 ตัวอื่นๆ ต่อไปอีกเป็นลูกโซ่ เรียกว่าเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ตัวอย่างเช่น และ โดยพลังงานที่ได้ออกมามีค่าประมาณ 200 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อ 1 ฟิชชัน ส่วนใหญ่เป็นพลังงานจลน์ของชิ้นส่วนฟิชชันที่พุ่งกระจัดกระจายกันออกมา สมการทั้งสองอธิบายว่ายูเรเนียม 235 ถูกชนด้วยนิวตรอน 1 ตัว จะได้แบเรียม 141 กับคริปทอน 92 และนิวตรอน 3 ตัว หรือได้ซีนอน 140 กับสตรอนเทียม 94 และนิวตรอน 2 ตัว มาต่อกันด้วยปฏิกิริยาฟิวชันกันเลยครับ ปฏิกิริยาฟิวชันเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานที่เกิดจากการที่นิวเคลียสขนาดเล็ก 2 ตัวที่มีเลขมวลน้อยกว่า 56 เช่น นิวเคลียสของไฮโดรเจน 11 2 ตัวมาหลอมรวมกัน กลายเป็นนิวเคลียสขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม 1 ตัว ได้นิวเคลียสของไฮโดรเจน 21 หรือดิวเทรอน และพลังงานดังสมการ ในที่นี้ E 0 บวก 1 คือโพซิตรอน ซึ่งก็คือปฏิยานุภาคของอิเล็กตรอนนั่นเอง และนิว E คืออิเล็กตรอนนิวทริโน กระบวนการการหลอมรวมตัวกันแบบนี้เรียกว่าฟิวชัน และฟิวชันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง จะเกิดขึ้นเมื่อไฮโดรเจน 11 4 ตัว หลอมรวมกันได้ฮีเลียม 42 และพลังงานออกมาตามสมการ นี่เป็นสมการผลลัพธ์ที่รวมสมการจากหลายสมการจากวัฏจักรโปรตอนโปรตอน 1 เป็นสมการเดียวแล้ว พลังงาน 26.73 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อมวลนิวเคลียสฮีเลียม 1 ตัว เป็นพลังงานจลน์ของอนุภาคผลลัพธ์และพลังงานรังสีแกมมา เป็นที่เชื่อกันว่าพลังงานที่แผ่ออกมาจากดวงอาทิตย์ มาจากปฏิกิริยาของวัฏจักรโปรตอนโปรตอน 1 และวัฏจักรโปรตอนโปรตอน 1 นี้ยังเกิดขึ้นกับดาวฤกษ์อื่นๆ ที่มีไฮโดรเจนเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ของดวงดาวอีกด้วย ปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่เราเรียนไปนั้น ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างพลังงานที่สำคัญต่อสังคมโลก ในหลายๆประเทศพลังงานนิวเคลียร์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่ถูกใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์และในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ แม้พลังงานมหาศาลนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก ตรงกันข้ามก็ย่อมก่อให้เกิดโทษได้เช่นกัน หากเรานำมันไปใช้ด้วยวัตถุประสงค์ทางการทหาร อย่างกรณีของการใช้ลูกระเบิดอะตอมกับประเทศญี่ปุ่น ในสงครามโลกครั้งที่สอง ผลก็คือการสูญเสียชีวิตของมนุษย์จำนวนมากนั่นเองครับ อย่างไรก็ตาม มนุษย์เรามีสติปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญ ความผิดพลาดและบทเรียนใด ๆ ที่เกิดขึ้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อไป จะเห็นได้จากกรณีของโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่สร้างขึ้นใหม่ ได้ถูกปรับปรุงโดยออกแบบและสร้างให้มีระบบป้องกันในการทำงานมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน และเพื่อความก้าวหน้าของสังคมเรา ครูหวังว่านักเรียนจะนำข้อดีของความเป็นมนุษย์ที่ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่น ๆ มาใช้นะครับ ละเอียดรอบคอบกับสิ่งที่ทำแต่ไม่ต้องกังวลถึงความผิดพลาด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบกับความผิดพลาด นั่นแสดงว่าเรากำลังเข้าใกล้เส้นทางของความสำเร็จเข้าไปทุกที วันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ